ไปดูทางด้านของคุณสุเทพเทือกสุบรรณกันบ้างร้อนรีด้านความมั่นคงนะคะยืนยันว่ามีความจำเป็นที่จะต้องขยายเวลาการประกาศใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชจักรออกไปอีกนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่จนกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะยุติการปักหลักชุมนุมค่ะจากนั้นจึงจะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะใช้ความนุ่มนวลในการปฏิบัติหน้าที่ส่วนความเหมาะสมหรือไม่ในการชุมนุมนั้นตนขอให้สังคมเป็นผู้วินิจฉัยค่ะ
ค่ะ แล้วก็กรณีที่มีการแสดงความเป็นห่วงนะคะว่าการเลือกตั้งจะมีความรุนแรงหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้นายสุเทพบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็สั่งการเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานีทั่วประเทศ ให้ดูแลความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านตรวจสอบจับกุมอาวุธทุกชนิด โดยเฉพาะอาวุธสงครามในทุกพื้นที่นะคะ แล้วก็ให้มีการขึ้นบัญชีมือปืนรับจ้างด้วย พร้อมกับให้จับกุมดำเนินคดีทันทีนะคะ นอกจากนี้ก็บอกว่าต้องดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งนะ ก็สงสัยเหมือนกันนะน้องแพรวันนี้มานี่
ค่ะ
ทำไมด่านเยอะผิดปกตินะ
ด่านเยอะใช่ไหม
เนี่ยจากบ้านมาประมาณ สองสาม ด่านนะ ก็นึกว่ารถติดอ้าวพอผ่านด่านไปเอาไม่ติดอีกแล้ว
อ่า อ๋อที่พี่ไกด์มาเลทเนี่ยนะคะเพราะว่าด่านสกัดเอาไว้นะอาจจะเห็น
นะ
อะไรนะอดีตนางงามบุคลิกภาพหรือเปล่านะนะพี่ไกด์นี่เป็นถึงอดีตนางงามนะพี่น้องเห็นคนสวยไม่ได้ขอโบกหยุดหน่อยเถอะ <laughs> ขอย้อนความสวยหน่อยนะคะ